ก็มากันทางพวกพ้องไปแลนอน้องพี่มาทางแม่ทางพ่อเป็นวันโนวันแนว แต่ก่อนลังมีมันกงเงินทองยังมาลากีเพได้ไปทานอาหารทิพย์บนเมืองสวรรค์วิมานแก้วสวรรค์วิมานแก้วมันร่างมันละกายนะไม่ใช่มันละกาย และมันละกอง มาปะกันก็ไม่เกียรติไม่พระเสียและพระสีมารวมทำบุญในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ทำบุญวันนี้ก็มีชโลกให้มีแต่โชค แต่มันเถิดผลบุญที่ทำให้นำไปถึงบนแท่นวิมาน ทอง
เออ เขาเขาโหเนี่ยฟังเพลงโคราชเขาไม่ได้ตบมือหรอก เออ ว่าผลบุญที่ทำมา จงตามไปถึง วิมานทอง หลวงพ่อเสียน ท่านเทศนา ฟังว่าจาก็ถูกต้องไม่มันทบมันทวนจงมันทวนมันที จะได้น้อยได้ลาอยู่กับใจเจตนาหัดเขาวัดเขาว่าจะทำเป็นแนวขีตนี แนวขีตนีนี่บรรดาพี่น้องเนอไม่มองเลยตะเน เลตานำมาไม่ใช่เน้นใช่นาอย่าใช่พระอาใช่เน้นพระสงฆ์วันนี้พี่น้องก็เห็นมามากมายไม่ใช่น้อย รานีราเรนนิมนต์ฉันเพนะให้อร่อยยังไงยังไงก็อย่าด่วนเร่งรีบกลับมา ราม
เออนิมนต์ฉันเพลให้อร่อย อย่าด่วนเร่งรีบเลยว่ากลับมา และนาพี่น้องเอ๋ยอารามนา ว่าผลบุญว่าผลทานขอให้มันนะ น้อช่วยกันทำทำบุญกันให้ตลอดเธอไม่ยอดอารีนะ
ทดสอบ
มาคุยกันแล้วก็ไม่แต่เป็นวันละแน่ฟาเนียนมาทำบุญกันหลวงพ่อเสียนให้แน่นอนสวรรค์นี้ นอนวันนี้วันลงวันนุษแต่ต้องมีวันพุธ หนอวัน ดูลา ไม่รู้ลึกรู้ซึ้งแต่นับหนึ่ง ยังรู้สองทำบุญวันนี้ก็แคล้วก็คล่องทางยาปู่ก็รู้ทราบงา ไม่ทำตัวละเนาะทำไป หลวงพ่อเสียนเคยบอกว่าไม่หายา เนาะทำบาปใครอยากถูกหวยรวยเบอร์ก็ให้มันทำบุญ
พวกใครอยากถูกหวย แล้วรวยเบอร์ วันนี้มันทำบุญนะ ให้บุญช่วยอุปถัมภ์นี่ดอกเลอคำจุนพี่น้องอย่ามองไปทำบาปไม่งามทรัพย์ไม่ทำบาปงา แต่ฉันมีปู่ย่าอะไรเยี่ยมอะไรเยือนไทยมาวัดหลวงพ่อเสียนได้ประโยชน์หลายอย่างประโยชน์หลายอย่างหลายเยิดหลายยิ่งเกิดเป็นนี่ผู้หญิง ไม่มีลายเยอะจะมาเดินมาก้าวจะมาทวามาแก่บรรดาสาวๆเอเสเสไม่คิ้วคงได้มากันนะ หลวงพ่อเสียนไปบอกมาทำบุญกันที่ไหน ก็สละปัจจัย ทุกที่นั้นให้พี่น้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักคนละที นะ ใครอยากถูก